จับเวลา
สุริยันฮะเราเจอกันที่อีเวนต์บ่อยๆใช่ไหมฮะ
นุ้ย
สนิท
เขาเคยเรียกลูกอย่างนี้เปล่า
นี่เริ่มปีนเกลียวกัน ล่าสุด คุณนั่งแต่งหน้านุ้ยนั่งกินข้าวมองคุณแต่งหน้าใช่ไหมฮะ
นุ้ย
ผมซ้ำเลยผมซ้ำเลย
ไม่ตอบ
ผมซ้ำเลยล่าสุดคุณไปเล่น Big Mountain เวทีไข่ ลงจากเวทีแล้วไปนั่งร้องไห้หลังเวทีเพราะซาบซึ้งกับการแสดงมากใช่ไหมครับ โหอ้ำอึ้งไปเลยใช่
หรือเปล่าไม่ตอบครับไม่ตอบแม่ตั๊กเชิญครับ
จันทราคะ จันทรา
เขาฟังอยู่แม่ใจเย็น
จันทราคะเวลาคุณร้องเพลงเนี่ยคุณมีอากัปกิริยายังไงนะคะอย่างที่คุณ
เป็น posture แม่ posture
เวลาคุณร้องเพลงคุณทำท่าอย่างนี้จริงไหมคะ
น่าเกลียดอ่ะ
นุ้ยเหรอฮะ
ค่ะค่ะ
จันทราฮะ นุ้ยเดินไปชวนคุณเต้น ใช่ไหมฮะ
ดิฉันร่วมงานกับดาราดังๆนะคะ
อุ้ยอุ้ย สุริยันเล่นเครื่องดนตรีไหมครับ
หลายอย่าง
คุณเล่นกีตาร์ได้ไหมครับ
ไม่ได้
เล่นไม่ได้ครับ
โกหก
เต้นได้ไหมคะ
สายเต้นไหมครับ
นิดหน่อย
จังหวะมา
โดนเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ทนไม่ได้
แหมน่ารักมากเป็นการเบรกที่น่ารักมากเบรกแล้วก็ยกมือไหว้ด้วย
เดี๋ยวนะ
ซาร่าจะเต้นขนาดนี้เหรอ
มีเขา work ด้วยนะ
เขาทำได้ทุกอย่างรายการนี้
เขาพยายามปิดบังตัวเองมากนะถามอะไรก็ไม่ค่อยตอบไม่ค่อยอะไรเลยนะแม่ตาครับเชิญ
ประกวดร้องเพลงเปล่าเคยประกวดร้องเพลงไหม
ประกวดนางงามค่ะ
แล้วเคยมีเพลงของตัวเองไหมครับ
ประกวดนางงามค่ะนางงาม
ถ้าคุณเคยประกวดนางงามขอให้คุณแนะนำตัวแบบนางงามฮะ
Hello Miss Universe
ครับ
คุณเป็นอะไรกับแอน คุณจันทราฮะคุณเป็นคนต้องนอนเร็วใช่ไหมฮะ
ก็ไม่นะ
ไม่จริงฮะคุณเป็นคนชอบนอนเร็วเพราะคุณคือเต้ยจะรีบนอน